สวัสดีจ้ามื้อนี้ปุ้ยเลิกงานจ้ามื้อนี้พ้อกับปุ้ยเนาะ มื้อนี้ปุ้ยเลิกงานตะเว็นค่ะเลิกงาน4 โมง4 โมงละ ก็คืองานแล้วไวค่ะมื้อนี้ได้โอชั่วโมงครึ่งเนาะ เผอิญว่า มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังค่ะมันเริ่มใช้แล้วล่ะคือเว้าเรื่องคนที่ สิมาเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันน่ะค่ะคือว่า กฎหมาย กรมแรงงานของไต้หวันน่ะค่ะอนุมัติแล้วเด้อค่ะสำหรับคนที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันค่ะเมื่อครบแท็กแล้วสามารถต่อสัญญากับบริษัทได้เลยเนาะ ตามกฎหมายแล้วคือว่าบ่ต้องเสียอิหยังเลยจักบาทค่ะ แต่อาจจะเสียแค่ค่าตรวจโรคใบกามาเนาะใบกามาคือบัตรประชาชนของคนไต้หวันค่ะ แต่โรงงานหนูเนาะ ลำพังแต่ก่อนมา พวกหนูก็มาแพงกว่าโรงงานอื่นอยู่แล้วเนาะพวกหนูมา160,000บัดทีนี้ ตอนแรกเขาบอกว่าต่อสัญญา เอเย่นต์เลาสิเอา60,000บัดทีนี้เลามาบอกมีพี่อยู่แผนกหนูค่ะเลาสิกลับบ้านเดือนนี้พอดีแล้วทีนี้ ตกลงต่อสัญญาเรียบร้อย60,000ก็ยอมจ่ายเพราะว่าดีจ่าย60,000ดีกว่าจ่าย160,000เนาะเพิ่นก็ยอมจ่ายบัดนี้เอเย่นต์มาบอกเลาว่า คันเขามาตรวจสอบก็ บอกว่า บ่ต้องบอกว่าเสีย60,000ว่าซั้นว่า แต่ว่าทุกโรงงานเอเย่นต์เขาจะกินอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าจะกินน้อยกินหลายเราบ่รู้กับเขาไงเขาจะมีวิธี ที่จะแบบกิน เออ สรุปว่า60,000แม่นบ่ไปมาทีนี้เพิ่นบอกว่าอย่าบอกเขาเด้อเขามาตรวจสอบกรมแรงงานมาถามจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยว่าเอ้าก็บอกโลดแหล้วว่าเสีย60,000ทีนี้เอเย่นต์เลาย้านไงแล้วก็เลยลดให้เหลือ30,000สรุปว่าโรงงานหนูอะต่อสัญญา30,000จากปกติแล้วครบแท็ก3 ปีก็ต้องกลับบ้านเดินเรื่องมาใหม่160,000แต่ว่าเนี่ยต่อสัญญา30,000แต่โรงงานอื่นปุ้ยบ่แน่ใจอาจจะ10,000 20,000อะหนูบ่แน่ใจอะแต่เขาเอาบ่หลายดอกโรงงานอื่นเพราะโรงงานหนูมันแบบ มันถือว่า มาแบบ สวัสดิการดีมาโรงงานของรัฐบาลในโรงงานหนูส่งอาหารเฮ็ดอาหารส่งเครื่องบินเนาะของ China Airlines มันจะเหมือนมันเป็น รัฐบาลถือหุ้นส่วนอยู่ เขาก็เลยแบบถือว่างานฉันมีเกรดว่าเถอะงานฉันมีเกรดแต่ว่าเข้าง่ายเดะ คือบริษัทจัดหางานที่ปุ้ยมาน่ะมันเข้าง่ายอายุก็บ่จำกัด น้ำหนักส่วนสูงอิหยังเนี่ยคันว่าบ่เตี้ยปานใดแต่ว่าก็มาได้ นั่นล่ะคนเตี้ยเตี้ยก็มาได้คือว่ามาแพงแต่ว่าหลายคนมาอยู่บ่ได้ก็กลับแล้วแต่ดวงว่าคุณสิมาถูกแผนกใดแผนกหนักแผนกบ่หนักโอหลายโอน้อยอันเนี้ยต่างกันแต่ว่าสตาร์ตเงินเดือนคือ28,000 บาท ส่ำกันหมดปีหน้าคาดว่าจะ20,000เท่าใดนี่ล่ะนะแล้วก็ ข้อดีของโรงงานหนูจะมีประมาณว่าโบนัสหลายโบนัสละ40,000-50,000 แล้วก็จะมีเงินซองแดงอั่งเปา เงินพิเศษอิหยังจั่งซี้หลายอย่าง มันถือว่าสวัสดิการ ณ จุดนี้ไง แต่โรงงานอื่นก็มี แต่โรงงานนี้บ่มีเงินฝากนะคะ โรงงานนี้บ่มีเงินฝาก มี ATM ให้ใช้ตามใจฉัน นี่ ข้อเสียก็มี ข้อดีก็มีค่ะ ข้อดีก็คือว่าโบนัสโอเค โบนัสหลายเนาะ บางคนคิดว่ามา3ปีก็คือได้โบนัส 4-5 หมื่นก็คือครบค่า tax ค่าหัว ได้ค่าหัว160,000แล้วก็คือจบอิหยังจั่งซี้นะ ก็คุ้มแล้วประมาณนั้น นั่นแหละค่ะ ทีนี้ตอนนี้หนูอยู่หน้าหอพม่า เอ๊ย หน้าหอเวียดนาม <laughs> หนูมาซักผ้า อยากกินส้มตำค่ะ ตำบักหุ่ง ตำไทย บ่ใส่ปลาแดก จะลงมาซื้อหอที่ปุ้ยพาไปเบิ่งมื้อนั้นล่ะ เนาะ นั่นล่ะ ปุ้ยท่าเอาผ้านำแล้วซื้อของไปตำบักหุ่งกิน ตอนนี้อยู่หน้าหอเวียดนาม หนูจะเอิ้นเขาว่าหอพม่า พวกหนูเอิ้นเขมร พวกหนูคนไทยสิเอิ้นพวกเวียดนามว่าเขมร เนี่ยจะเป็นหอพักยาวไปยาวไปทางหลังปุ้ย แต่เนี่ยหอที่ปุ้ยอยู่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ มีหลายหอคือยาวไปหมดน่ะ รถจักรยานจอดอยู่นั่นน่ะค่ะ แม่นหมดเลย ฝั่งนี้เป็นหอเวียดนาม แล้วก็ฝั่งเนี่ยฝั่งจักรยานยาวๆไปพู้นน่ะค่ะ ก็คือเป็นหอคนไทยค่ะ นั่นแหละ แล้วสิเว้าสู่ฟังเวลาก็สิหมดแล้วค่ะ ปุ้ยสิเว้าสู่ฟังว่าเวียดนามเมื่อวานโดนลักของออกมา รู้บ่มันลักหยัง มันลักบักเขือเทศ2กิโล บักเขือเทศน้อยหน่วยน้อยๆอะค่ะ มันลักออกมา2กิโล มันโดนยามจับได้บัดนี้ ทีนี้เขาสิให้มันกลับบ้าน บัดเช้ามามันหายไปแล้ว มันหนีแท็กไปแล้วค่ะ เวียดนามนี่หนีแท็กดู๋ เขาบอกว่าถ้าหมดล็อตนี้แล้ว เขาสิบ่รับคนไทยให้ต่อ คนเวียดนามต่อสัญญาเขาสิบ่เอาแล้ว เพราะว่ามันหนีแท็กกันหลาย ส่วนคนไทยเขารับอยู่ค่ะ เขาให้ต่อสัญญาแล้ว ก็โรงงานหนูต่อไปนี้ก็สิเข้ายาก เพราะว่าคนเก่าก็สิบ่อยากกลับ เพราะว่าต่อสัญญาไปเรื่อยๆจั่งซี้ค่ะ เนาะ โอเค หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะอัปเดตอิหยังให้ฟังอีกต่อไปเนาะ ผู้ใดสงสัยหยังอยากถามหยังก็ถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ